ครับเพื่อนๆก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ไว้ด้วยนะเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เราเป็นพระเมืองกาญจน์นะครับเป็นเหรียญของวัดเขากะอางนะครับลิงวัดเขากะอาง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สำหรับลิงรุ่นนี้ออกปี 36 นะก็ค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควรนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของลิง เหรียญลิงนะวัดเขากะอางกันนะครับว่า พิจารณาเบื้องต้นประมาณไหนนะครับแล้วก็เหรียญนี้ก็ค่อนข้างสวยงามนะรายละเอียดก็ครบถ้วนนะครับเราก็เอามาศึกษาร่วมกันกับเพื่อนๆนะครับสำหรับ พระเมืองกาญจน์นะครับผมก็จะทำวัตถุมงคลให้ครบทุกวัดนะครับตั้งใจว่าอย่างนั้นนะสำหรับวันนี้เรามาดูเหรียญลิงกันนะครับ สำหรับจุดพิจารณาเนี่ยจุดจ่ายตังค์ที่ผมใช้พิจารณาคือบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นเสี้ยนนะครับฟึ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 บเลยตรงเนี้ยฟึบฟึบฟึบเลย เพื่อนๆถ้าได้มาก็ส่องประมาณบริเวณตรงห่างลิงที่มีช่องว่างตรงนี้นะครับ จะปรากฏเส้นเสี้ยนที่ค่อนข้างชัดเจนนะนี่เห็นไหมไม่ลงกล้องยังมีเลยนะครับเดี๋ยวลงกล้องดูนะ เห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเส้นเสี้ยนแบบนี้จ่ายตังค์ง่ายนะครับ มีนี่จ่ายตังค์เลยนะแบบนี้โอ้โหฟิวฟิวเลยดูดิกี่เส้นเนี่ยมัน <laughs> หลายเส้นพอสมควรนะครับสำหรับมีเส้นตรงนี้ ก็ใช้เป็นจุดจ่ายตังค์ได้เลยนะครับสำหรับเส้นแบบ ฟิวฟิวแบบนี้ปลอมยากมากนะครับ เดี๋ยวดูอีกเหรียญนะมีปะ ถ้า <laughs> ไม่มีนี่เจ้าเพเลยนะมีหรือเปล่าจะเอจะเอจะเอนี่มีด้วยเห็นไหมบอกแล้ว นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับ เส้นค่อนข้างคมชัดลึกมากนะครับเป็นฟิวฟิวเลยเห็นไหม แล้วเราก็พิจารณาตรงจุดอื่นก็ได้นะครับพวกรายละเอียดเส้นขนของลิงนะเห็นไหม เป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะเห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยพวกเส้นตามซอกขาเห็นไหมครับ ทุกอย่างเลยครับเพื่อนๆพวกเส้นอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างเก๋ได้ลำบากนะครับเห็นไหม แต่ตรงนี้แหละจุดจ่ายตังค์เลยเนี่ยมีฟิวฟิวแบบนี้ก็เรียบร้อยฝากตังค์จ่ายนะเพื่อนๆ โอเคนะครับสำหรับด้านหน้าประมาณนี้ เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเป็นไงนะ เหมือนกันหรือเปล่าจะเอ๋ <laughs> นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับว่าพระแท้เนี่ยเขาเหมือนกันนะครับเห็นไหมเส้นคมๆนะครับเห็นไหม ยิ่งเป็นเหรียญปั๊มนะครับรายละเอียดต่างๆความคมชัดลึกเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดนะเพื่อนๆ ก็ศึกษากันนะครับสำหรับลิงวัดเขากะอางนี่ก็ โอ้เป็นสุดยอดนะครับโอ้แบบถ้าเป็นรูปปั้นรูปใหญ่ๆตอนนี้เขาก็เล่นกันแพงนะครับเป็นพระบูชาที่เป็นรูปลิงอุ้มลูก อันนั้นก็ค่อนข้างแพงแล้วแต่อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะของวัดเขากะอางนะครับ เห็นไหม เนี่ยตัวอักษรเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีความเด้งคมชัดลึกนะครับไม่บวมนะเห็นไหมเรามองไกลๆเนี่ยแผ่นทั้งแผ่นเนี่ยมันแบบ ตึงมากเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ตึงนะ เห็นไหมครับเห็นไหมฟูบเลยไง ตึงหมดเลยนะครับเพื่อนๆเราก็พิจารณาความตึงชัดของพิมพ์พระก่อนแล้วก็พิจารณาพวก ตัวหนังสือเนี่ยเห็นไหมคมชัดลึกนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ทุกสัดส่วนนะ เดี๋ยวดูตัวนะครับด้านหลัง โอ้โหเป็นไงเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยมันผิวเนี่ยตึงมากนะครับผิวเหรียญนี่เห็นไหมครับ เนี่ยตัวหนังสือเพื่อนๆดูนะครับดูยันเนี่ยเห็นไหมครับยันความเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมส่วนลึกเห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวนะส่วนลึกแล้วก็มีจุดบริเวณตรงยันเห็นไหมเพื่อนๆตรงยันด้านซ้ายเห็นไหมครับนี่ตรงเนี้ย ตรงนี้มีจุดอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นจุดกลม คล้ายๆจุดไข่ปลานะครับเห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวนะมีป่ะ จุดนี้ มีเห็นไหมมองไกลๆมีแล้ว ลงกล้องเห็นไหมครับ มีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักวิทยาเบื้องต้นนะเพื่อนๆสำหรับ ใครที่อยากเช่าหาลิงวัดเขาอางก็เช่าได้เลยนะครับดูตามที่ผมบอกนะดูจุดบริเวณตรงห่างลิงเนี่ยให้มีเส้นคมๆนะครับ เนี่ยแคปรูปไว้ก็ได้นะครับ คมๆแบบนี้เพื่อนๆก็เช่าได้เลยนะครับ เห็นไหมครับมันคมมากอ่ะมันปลอมลำบากแบบนี้เห็นไหมครับ ฟิวเลยอ่ะฟิวฟิว <laughs> เนี่ยนะประมาณนี้เพื่อนๆก็แคปรูปไว้นะครับ1 2 3เพื่อนๆแคป โอเคนะ เพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์อีกทีนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องกล่าวขออภัยด้วยนะเพื่อนๆครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ